หอมจังเลยอ่ะหอมหอมจะมันเลยนะเนี่ยน้ำหอมอันนี้ย่าเอ๊จะว่าไปนะโบบีบ้านของโพนี่เนี่ยเป็นแนวติดแกลมติดหรูเลยหรือว่าวันนี้เนี่ยเราชวนเพื่อนๆมา แล้วก็มาออกแบบชุดแนวติดแกลมแสนน่ารักอะ่ะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันโหวตคอมเมนต์ดีไหมอ่ะว่าชอบชุดของใครมากที่สุดนะเอ๊ะอะไรนะ แต่งตัวติดแกลมแบบน่ารักอย่างนั้นเหรอเฮ้ยน่าสนใจจังเลยอ่ะโบบีอยากเห็นนะงั้นเดี๋ยวโพนี่ว่าโพนี่จะลงประกาศก่อนนะเผื่อว่ามีคนเนี่ยสนใจแล้วก็มาให้โพนี่ช่วยแต่งตัวนะเดี๋ยวลงประกาศแป๊บชืบชืบ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะใครมากดกิ่งอะเฮ้ยทำไมไวจังอะอย่าบอกนะว่าลงประกาศแป๊บเดียวมาแล้วอย่างนั้นหนอโพนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะบูบีแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูดีกว่านะจ๊ะไปกัน ลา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 อ๋อตรงนี้เนี่ยกลิ่นหอมหอมเพราะว่าเทียนหอมนะอุ๊ยแต่ว่านะเฮ้ยอะไรอะทำไมคนเต็มเลยอะบุ๊บปี๊บแล้วดูสิมีใครมามั่งเนี่ยสวัสดีจ้าฉันชื่อว่าโรเซ่นะเฮ้ยอะไรอะโรเซ่อย่างนั้นเหรอโรเซ่ที่ร้องเพลง APT อะนะถูกต้องแล้วจ้าแล้วก็นี่เลยเพื่อนของฉันชื่อว่าลิซ่านะ สวัสดีจ้าฉันชื่อว่าลิซ่านะ oh my god นี่มันอะไรกันเนี่ยมีคนดังมาหาโพนี่ด้วยอย่างนั้นเหรออยากมาให้โพนี่เนี่ยช่วยออกแบบชุดให้น่ะเฮ้ยดีเหมือนกันนะ ว่าแต่นั้นแล้วที่เหลือใครกันน่ะสวัสดีค่ะพี่โพนี่พวกหนูอยากให้พี่โพนี่ช่วยแต่งชุดให้พวกหนูน่ะติดแกลมแบบน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นสายฟรีได้ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะติดแกลมแบบสายฟรีหนูชอบชอบติดแกลมแบบน่ารักแล้วก็สายฟรีด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้น่าสนใจดีเหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยช่วยแต่งชุดให้น้องๆดีกว่าเอว่าแต่นะแล้วนั่นใครกันน่ะคนสุดท้ายน่ะใครกันน่ะมองไม่เห็นเลยเฮ้ยแต่ว่านะทำไมมีสีส้มๆเหลืองๆด้วยน่ะ
สวัสดีจ้า pohnyz ฉันกลับมาอีกแล้วนะ <laughs> เมื่อวานนี้เนี่ยฉันโดนผู้ชายปฏิเสธมา เพราะฉะนั้นวันนี้เธอจะต้องแต่งให้ฉันสวยกว่าเดิมนะไม่งั้นเนี่ย <laughs> เธอจะต้องโดนกลับไปเล่นสควิดเกมแน่นอน
สควิดเกมอย่างนั้นหนอไม่เอาเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะโกโกวาขู่เราแล้วอ่ะโอ้โหเมื่อวานนี้เนี่ยเอาชุดไปใส่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะวันนี้จะมาทวงให้เราเนี่ยแต่งให้สวยกว่าเดิมอีกอย่างนั้นหรอเอ้ยทำไงดีเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะ pohnyz ฉันรอได้เธอเนี่ยแต่งให้คนอื่นก่อนแล้วให้แต่งให้ฉันใหม่ทีหลังก็ได้นะเดี๋ยวฉันเนี่ยจีบโกโก้แถวนี้นั่งชิลเพลินๆไปดีกว่าละล่ะ
อะไรของโกโกวาเนี่ยหยิบโกโก้บนโต๊ะนี้แล้วก็ไปซะอย่างนั้นนะเนี่ย
มานั่งชิลตรงนี้ดีกว่านะลาลาลาโอ้โหเต็มๆหน้าเลยบังหน้าฉันไปหมดแล้วอะชแวบนี่รินโกโก้ก่อนนะโอ๊ยแล้วมันหายไปไหนละเนี่ยมันบักหรออะชแวบอร่อยเวอร์
เอาล่ะงั้นทีนี้นะเดี๋ยวโพนี่เนี่ยจะช่วยทุกคนแต่งตัวติดแกลมแบบน่ารักกันเลยมีใครเนี่ยอยากให้แต่งคนแรกบ้างหนูค่ะหนูค่ะหนูชื่อว่าน้องโฟมดนะพี่โพนี่แต่งให้หนูหน่อยค่ะ โอ้น้องโฟโมสอย่างนั้นเหรอแล้วว่าแต่นะหนูอยากได้ติด glam แนวไหนล่ะบอกพี่โพนี่หน่อยสิจ๊ะอ๋อคือว่านะคะหนูเป็นคนชอบยูนิคอร์นมากๆเลยชอบม้าโพนี่น่ะหนูอยากให้พี่โพนี่ช่วยแต่งธีมแนวโพนี่ม้ายูนิคอร์นให้หนูหน่อยได้ไหมคะโอ้ได้จ้ะน้องโฟโมสงั้นเดี๋ยวเอาเป็นธีมสีฟ้าชมพูแบบเดียวกับสีผมของหนูเลยนะโอเคค่ะหนูอยากเห็นแล้วค่ะว่าจะเป็นยังไง เอาล่ะงั้นเดี๋ยวก่อนไปแต่งตัวนะทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแต่งตัวให้กับพี่โพนี่หน่อยนะได้เลยค่ะพี่โพนี่ ก่อนอื่นเลยนะบูบีโพนี่ว่าเราเนี่ยมาเอาต่างหูยูนิคอร์นแจกฟรีอันใหม่ดีกว่านะประจำเดือนมกราคมปี 2025 นี้เลยนี่กดไปเลยทาดามาแล้วนะบูบีบอยู่ตรงชั้นนี้เลยนี่ต่างหูยูนิคอร์นแสนน่ารักแล้วก็ถัดมานะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาเป็นรองเท้ายูนิคอร์นจากในแพ็คแจกฟรีอันนี้ดีกว่าเหมือนเดิมเลยแจกฟรีประจำเดือนมกราคมปี 2025 นะจ๊ะชวบเลยนี่เออยู่ไหนวะเอรองเท้าอันนี้ไม่ใช่นะเจอแล้วรองเท้าอันนี้เลย Pohnyz บูบี้ว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นตุ๊กตายูนิคอร์นไปให้น้องโฟโมสดีกว่าไหมเนี่ยวิดีเหมือนกันจ้ะบูบี้แล้วก็ต่อไปนะโพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาเป็นกล่องของขวัญแจกฟรีดีกว่ามีชื่อว่านาลิทอสเลยกดเคลมมากันเลยโอ้โพนี่จะเอาอะไรจากในนี้หรอเดี๋ยวมาดูกันบูบีบอันนี้ยังไม่เอานะโพนี่คิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาเป็นกระเป๋าใบนี้ละกันหนึ่งนะแล้วก็เอาเป็นโทรศัพท์มือถือเลยจะได้มีความติดแกลมนะบูบีบแล้วก็ยังไม่พอยังมีเป็นโบด้วยแล้วก็กางเกงแล้วก็เสื้อด้วยจ้ะบูบีบแต่ว่านะบูบีว่ามันยังขาดถุงเท้าอยู่นะเนี่ยถุงเท้านะโพนี่ว่ามาดูที่นี่ดีกว่าเป็นร้านขายเครื่องสำอางกันเลยเอ๊ถุงเท้าจากคนไหนงั้นเหรอโพนี่นี่ไงจ้าคนนี้เลยนะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาถุงเท้าถอดออกจากพี่พนักงานเลยชูแวบมีความแบบสีชมพูเลยนี่เลยจ้ะน้องโฟโมสหวังว่าหนูเนี่ยจะชอบนะลองใส่ได้เลยนะจ๊ะนี่ติดกิ๊บเลยนะแล้วก็อันนี้เสื้อหนึ่งตัวเป็นรูปเพชรเลยมีความแกลมสุดๆเลยนะจ๊ะเป็นสีชมพูฟ้าเนี่ยเหมือนผมหนูเลยนะแล้วก็มีรองเท้าถุงเท้าอีกนะจ๊ะนี่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะนี่เลยจ้ะต่างหูแล้วก็เป็นโทรศัพท์มือถือด้วยว้าวสุดยอดเลยค่ะหนูถ่ายรูปได้ด้วยนะติดแกลมสุดๆแถมยังมีตุ๊กตาแสนน่ารักอีกอ่ะ เอาล่ะคนต่อไปเป็นใครดีเอ่ยเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยขอสุ่มละกันนะเอาเป็นคนที่มีผมสีชมพูเหลืองละกันนะจ๊ะว้าวเย่เย่เย่หนูจะได้แต่งตัวติดแกลมแล้วหนูชื่อว่าน้องเบลล่าค่ะพี่โพนี่น้องเบลล่าจ้าหนูอยากได้แต่งตัวติดแกลมเนี่ยเป็นแนวสีอะไรจ๊ะอ๋อหนูอยากได้เป็นสีชมพูนะคะแบบมีดอกไม้ด้วยก็น่าจะดีนะคะหนูอยากได้หวานๆเลยโอเคได้เลยจ้ะน้องเบลล่าเดี๋ยวพี่โพนี่จัดให้นะเอาแบบสายฟรีด้วยนะจ๊ะใช้โยใช้โย ก่อนอื่นนะโพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูที่บ้านเล็กหลังนี้ดีกว่า โพนี่มันมีชุดสีชมพูที่บ้านหลังนี้เหรอบุ๊บี้ไม่เคยเห็นเลยอะไม่มีหรอกจ้ะบุ๊บี้แต่ว่านะโพนี่เนี่ยจะมาเอาเทียนอันนี้ไปหนึ่งอันไงล่ะ แล้วก็ถัดมานะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาเป็นมีดแล้วก็ส้อมไปอย่างละสองนะจ๊ะ1 2แล้วก็1 2ยังไงล่ะโพนี่อย่าบอกนะว่าจะไปที่ร้านอาหารหรูหรานะถูกต้องแล้วจ้ะบุ๊บบีบเข้าไปกัน คุณลุงคุณป้าคะเชิญทานอาหารด้านในได้เลยค่ะโอ้ถึงเวลาแล้วเหรอจ๊ะขอบใจมากนะ โพนี่โพนี่อย่าลืมนะ ตรงนี้ก็มีความลับนะโพนี่หยิบไปด้วยหนึ่งแผ่นนะ โอเคจ้ะบุ๊บบีบเดี๋ยวเล่านะให้คุณลุงคุณป้าเนี่ยสั่งอาหารก่อนดีกว่านะ โอเคฮะชเวบโอ้ฉันจะสั่งอันนี้นะเป็นอันแรกเลย เพราะว่ามันเป็นความลับยังไงล่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะ ฉันจะสั่งสปาเกตตี้เนี่ยให้กับภรรยาของฉัน โอเคชเวบมาแล้ว ต่อไปนะจ๊ะปุ๊บปี๊บเดี๋ยวเราเนี่ยเอาช้อนส้อมวางเลย ส้อมวางตรงนี้ แล้วก็มีดวางตรงนี้ แล้วก็ส้อมแล้วก็มีดแบบนี้เลย แล้วก็เทียนอีกนะ ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวพนี่ขอไปเอาแก้วน้ำก่อน ชืบชืบชืบเราจะมาเอาแก้วน้ำอันนี้เนี่ยไปสองใบนะชแวบแล้วก็กลับไปวางจัดเรียงเนี่ยที่โต๊ะเลย เสร็จแล้วนะ เราก็จะได้ความลับเป็นชุดเสื้อผ้าใหม่มายังไงล่ะ โอ้ในที่สุดเนี่ยเธอก็หาความลับจนเจอนะจ๊ะก็เดี๋ยวเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้ฉันได้เลย ถ้าเกิดว่าอยากได้ชุดฉันนะจ๊ะ ลาลาลากลับมาแล้ว เดี๋ยวเรานะจะมาเอาชุดของคุณป้าคนนี้ไปเลย เพราะว่าสวยงามมาก มีความติดแกลมสุดๆเลยย่าชืบแล้วก็ถัดไปนะ เราจะไปกันที่สนามบินชั้น 2 กัน ตรงนี้เนี่ยก็จะมีร้านขายเสื้อผ้ารองเท้านะ เราจะหยิบรองเท้าอันนี้เนี่ยไปหนึ่งคู่จ้า เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมากันต่อที่หน้าสนามบินเลย เป็นทางเดินนะจ๊ะ ตรงนี้นะก็จะมีคุณผู้ชายเนี่ยเขาติดกิ๊บเป็นรูปดอกไม้เลย โหสวยงามมากเป็นรูปกุหลาบเลย เอาไปด้วยหนึ่งนะ โพนี่เอาดอกไม้ไปด้วยไหมอะมันดูสวยมากๆเลยอะโอเคจ้ะบุ๊บปิ๊บโพนี่เอาดอกไม้ไปด้วยก็ได้ แล้วก็ต่อไปนะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาเป็นแพ็ควาเลนไทน์แจกฟรีอันนี้ดีกว่า ในนี้นะโพนี่คิดว่าสร้อยคอเนี่ยสวยงามมากๆเลย เอาไปด้วยหนึ่งชิ้น ว้าวน่ารักจังเลยค่ะพี่โพนี่เป็นสีชมพูแล้วก็เป็นดอกไม้ด้วยอ่ะหนูขอลองเลยละกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงน่ะโอ้ไหนดูซิอุ้ยหยิบไม่ขึ้นนะคะพี่โพนี่เดี๋ยวรอก่อนนะ หนูจะหยิบเสื้อผ้าออกไปก่อนชูเวบแล้วก็รองเท้าอะชืบเลยอุ้ยเกือบจะสวยแล้วนะเนี่ยดูเหมือนว่ายังขาดสร้อยคออยู่ค่ะ แล้วก็กิฟนะคะ แต่ว่าหนูหยิบกิฟไม่ออกอะทำยังไงดีพี่โพนี่ช่วยหนูหน่อยนะ โอเคได้แล้วชืบโอ้น่ารักจังเลยค่ะพี่โพนี่ แบบนี้นะ ดูติดแกลมแล้วก็เป็นสายหวานมากๆเลยจ้ะนี่นะดอกกุหลาบพี่โพนี่ให้หนูนะจ๊ะ ว้าวน่ารักจังเลยค่ะเบลล่าชอบมากเลยแบบนี้หอมฝุดๆคนต่อไปจะเป็นใครดีนะเอจะเป็นโรเซ่หรือว่าลิซ่าดีนะ ฉันเสียสละให้กับน้องๆนะจ๊ะเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยเลือกก่อนเลยนะเพราะว่าเป็นสายฟรีด้วยนะจ๊ะอ๋อได้เลยค่ะลิซ่างั้นเดี๋ยวโพนี่นะไปช่วยน้องๆแต่งตัวก่อนละกันพี่โพนี่คะหนูชื่อว่าน้องยูริค่ะหนูอยากให้พี่โพนี่เนี่ยช่วยแต่งตัวแนวติดแกลมสุดหรูแล้วก็น่ารักแล้วก็เป็นสีแดงให้หนูหน่อยนะคะติดแกลมน่ารักแล้วก็เป็นสีแดงด้วยเหรอจ๊ะได้เลยจ้ะน้องยูริงั้นเดี๋ยวเราพี่โพนี่แป๊บนะก่อนอื่นนะโพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูที่ร้านขายเสื้อผ้าวินเทจก่อนดีกว่าโพนี่ตรงนี้เนี่ยมีเสื้อผ้าสีแดงด้วยอ่ะเอาแดงไหนดีนะ โพนี่ว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นแดงตัวนี้ละกันนะชึบเลย มีแดงนี้แล้วเนี่ยแล้วถุงเท้าก็น่าสนใจนะโพนี่เดี๋ยวโบบิ๊บช่วยเลือกนะเอาเป็นถุงเท้าอันนี้ละกันโพนี่ขอบใจนะจ๊ะโบบีบงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยไปเลือกต่อดีกว่าดูเหมือนว่าจะมีกระเป๋าอยู่นะที่หน้าร้านเลยนี่ใบนี้เลยโบบีบว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาต่างหูกับบาร์บี้ดีกว่าไหมอ่ะเพราะว่ามีความติดแกมสุดๆเลยเป็นสีทองด้วยนะทองคำแท้หรือเปล่าเนี่ยทองคำแท้สิจ้าฉันใส่แต่ของแท้นะโอ้โหสุดยอดต่อไปนะโพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาที่ออฟฟิศที่ทำงานดีกว่าที่นี่นะจ๊ะโบบีบก็จะมีบอสคนนี้อยู่นะจ๊ะโพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาเป็นกำไลของเขาไปกันดีกว่านะเพราะว่าเป็นสีทองเลยรูปหัวใจด้วยติดแกลมสุดๆต่อไปนะโพนี่โบบีว่าเดี๋ยวเรามาที่โรงเรียนดีกว่านะที่ชั้น2เลยว้าวที่โรงเรียนชั้น2นะมีน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยกำลังใส่รองเท้าสีแดงอยู่ด้วยใช้ได้นะแล้วก็ที่คาดผมสีแดงเลยใช้ได้ เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องยูริชุดนี้เนี่ยที่พี่โพนี่เลือกให้นะหนูชอบหรือเปล่าจ๊ะลองดูนะเผื่อว่าหนูเนี่ยจะถูกใจฝุดๆไปเลยนะพี่โพนี่กับบูบิ๊บเนี่ยตั้งใจเลือกให้มากๆเลยแล้วก็นะตรงนี้เนี่ยมีกำไลด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะโอ้สวยมากเลยค่ะพี่โพนี่แต่ว่านะหนูใส่อันนี้ได้ไหมอะต่างหูนะคะชืบเลยอุ้ยใส่ไม่ได้อย่างนั้นหรอเดี๋ยวลองใหม่นะชืบจะว่าไปนะต่างหูของน้องเนี่ยยังดูเล็กๆอยู่เลยอะมันมองไม่เห็นนะโพนี่อุ้ยจริงด้วยนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยไปเปลี่ยนต่างหูให้หนูนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะโพนี่ว่านะบูบีบเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาต่างหูอันนี้ดีกว่านะจ๊ะนี่สีทองเลยใช้ได้ กลับมาแล้วจ้าน้องยูริเดี๋ยวลองต่างหูคู่นี้ดูนะว้าวใส่แล้วเนี่ยโหเห็นชัดเลยนะโอ้ขอบคุณนะคะพี่โพนี่โอ้ยมีกระเป๋าด้วยเหรอคะเนี่ยน่ารักฝุดๆเลยโอ้โหติดแก้มฝุดๆแล้วก็เป็นสีแดงทองด้วยนะเนี่ยดูดีชะมัดเลยย่าเอาล่ะบูบีบถึงตาคนถัดไปแล้วนะโพนี่อยากรู้จังเลยว่าน้องๆเนี่ยจะพิมพ์คอมเมนต์ชอบชุดของใครมากที่สุดนะสวัสดีค่ะพี่โพนี่หนูชื่อน้องมินนี่นะจำได้หรือเปล่านะหนูอยากได้ชุดสีชมพูนะคะแต่ว่าอยากได้สีแบบอ่อนๆเลยอะมีไหมคะจำได้จ้ะน้องมินนี่อยากได้เป็นสีชมพูน่ารักแบบติดกลามด้วยอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยดูให้นะ ก่อนอื่นเลยนะโพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาเป็นแพ็คนี้ดีกว่าเป็น Stay Cozy เลยแจกฟรีด้วยถ้าดามาถึงแล้วนะ เดี๋ยวมาดูซิเอาอะไรไปกันดีนะโพนี่ว่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นเสื้อตัวนี้ไปหนึ่งตัวละกัน แล้วก็กระเป๋าใบนี้อีกหนึ่งต่อไปนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปที่ร้านขายเสื้อผ้าวินเทจดีกว่าโพนี่นะจะมาเลือกเป็นกระโปรงตัวนี้เลย เพราะว่ามีความหวานแหววน่ารักมากๆ แล้วก็ต่อไปนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปที่โรงเรียนชั้น 2 กัน ที่นี่นะจ๊ะบูบีบเดี๋ยวโพนี่เนี่ยเอาถุงเท้าจากน้องคนนี้เลย ชื่อเพราะว่าน่ารักแถมยังมีความเป็นลูกไม้ด้วย แล้วก็ในห้องศิลปะนะ มีน้องคนนึงเนี่ยใส่รองเท้าสีชมพูอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวโพนี่เนี่ยเอาตัวละครเข้าแป๊บเพราะว่าเดี๋ยวบัสนี่จะแล้วน้องคนนี้เลยนะ ใส่รองเท้าสีชมพูอยู่ ถัดมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาที่ถนนทางเดินหน้าบ้านดีกว่านะ ต่อไปนะจ๊ะบูบีบเดี๋ยวโพนี่เนี่ยมาเรียกรถโรงเรียนก่อนกดปุ่มนี้เลยชะแวบรถโรงเรียนมาแล้วนะโพนี่เนี่ยจะเข้าไปข้างในเลย ในรถโรงเรียนนะโพนี่จำได้ว่ามีน้องคนนี้เนี่ยใส่แว่นสีชมพูอ่อนอยู่นะ โอ้โห น่ารักฟุดๆแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาผ้าผูกผมจากในกล่องของขวัญนี้ดีกว่านะอีลิเกมเมอร์เลยแจกฟรีด้วยจ้า ในกล่องนี้นะ เปิดออกมาแล้วก็จะมาเจอของต่างๆเต็มไปหมดเลยนะ โพนี่เนี่ยจะเอาผ้าผูกผมไปนะ เอ๊ะอยู่ไหนวะนี่ไงเจอแล้ว ว้าวพี่โพนี่ค่ะเนี่ยของฟรีจริงๆหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยย่ะดูสิโห เสื้อผ้ากระโปรงมีกระเป๋าด้วยย่ะติดแก้มฝุดๆแถมยังมีรองเท้าสีชมพูนะ แล้วก็ถุงเท้าที่มันเป็นลูกไม้ด้วยอุ๊ยอะไรเนี่ยหนูไม่เคยเห็นเลยอ่ะว้าวสวยจังเลยค่ะพี่โพนี่ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆนะโพนี่ลืมถอดแว่นตาหรือเปล่าเนี่ยโอ้จริงด้วยโบบีโอ้โห ลืมถอดแว่นตาให้น้องเขาเลยนะนี่จ้า ว้าวหวานแหววสุดๆเลยค่ะพี่โพนี่หนูชอบมากเลยอ่ะนี่ฟรีหมดเลยเหรอคะเนี่ยหนูไม่อยากเชื่อเลยอ่ะฟรีหมดเลยจ้ะจริงๆนะโหหนูแต่งออกมาแล้วเนี่ยหวานแหววสีชมพูอ่อนสุดๆเลย พี่โพนี่คะหนูชื่อว่าน้องมิวสิกค่ะหนูชอบสีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะหนูอยากได้แบบติด glam แต่ว่าสีไม่เข้มมากนะคะมีไหมคะสีเหลืองสีน้ำตาลอ่อนติด glam เหรอจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่เลือกให้นะจ๊ะน้องมิวสิกไปดูดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไง เอ๊ะบูบี้ป้านะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูที่ร้านขายเสื้อผ้าวินเทจดีกว่านะ น่าจะมีของเยอะแยะเลยนะโอ้ที่นี่นะ มีสีเนี่ยโทนแบบน้ำตาลอ่อนๆด้วยนะ แต่ว่านะโพนี่ว่าเราเนี่ยน่าจะใช้เสื้อตัวนี้ก็น่าจะเหมาะนะบูบี้เป็นสีอ่อนๆเลย เอาไปด้วยเลย2ตัวนะหุยอะไรเนี่ยของน่ารักทั้งนั้นเลยอะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นรองเท้า แล้วก็ต่างหูไปด้วยดีกว่าไหมย่าน่ารักทั้งนั้นเลยนะ น่าจะแต่งเป็นธีมที่น้องเขาอยากได้ได้นะงั้นบูบี้ว่านะ เราเนี่ยเอาไปเลยเยอะๆเลยโพนี่ไม่ต้องห่วงเนี่ยเอาเป็นอะไรดีอะเอาเป็นกระเป๋าไปด้วยโพนี่โอ้ยหยิบไม่ถึง ได้จ้ะบูบี้เอากระเป๋าไปด้วยนะ แล้วก็นะโพนี่ว่ายังขาดเป็นถุงเท้าอยู่เลยอะแต่ว่านะถุงเท้าอันนี้เนี่ยมันจะดูเข้มไปหรือเปล่านะ นั่นจริงนะบุ๊บบิ๊บว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเอาไปถุงเท้าตรงนี้ดีกว่าน่าจะเหมาะกว่านะอันไหนดีอ่ะมีเหลืองสองเหลืองอ่ะบุ๊บบิ๊บว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเอาไปสองเหลืองเลยละกันเอาไปเลือกละกันนะบุ๊บบิ๊บคิดว่านะตรงนี้เนี่ยมันมีเป็นนาฬิกานะพอดีเป็นสีน้ำตาลเลยน่าจะเหมาะกับน้องเขาอยู่นะเอาไปด้วยเลยเอาบุ๊บบิ๊บหายไปไหนแล้วอ่ะบุ๊บบิ๊บหายไปอยู่ตรงนี้แล้วก็นะ pohnyz บุ๊บบิ๊บว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูที่โรงเรียนชั้น2ดีกว่านะมาที่ชั้น2ทำไมเหรอจ๊ะบุ๊บบิ๊บก็นี่ไงเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บหาก่อนนะอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่ไง pohnyz มีเป็นโทรศัพท์มือถือนะมีความติดแกลมสุดๆเลยเป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องมิวสิกชุดนี้เนี่ยหนูชอบหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยช่วยหนูใส่นะนี่แต่งตัวเลยเป็นสีโทนแบบสีเหลืองๆนะจ๊ะแล้วก็มีสีน้ำตาลผสมด้วยนะแถมอันนี้เนี่ยยังมีความติดแกลมสุดๆเลยนะมีนาฬิกาหรูหราด้วยกระเป๋าแสนน่ารักต่างหูแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะจ๊ะนี่เป็นแบบว่ามิวสิกเนี่ยเหมาะกับชื่อหนูสุดๆเลยนะโว้สุดยอดเลยค่ะพี่โพนี่ติดแกลมสุดๆเลยหนูจะเอาไปถ่ายเซลฟี่ค่ะ เอาล่ะคิวถัดไปถึงตาหนูแล้วนะจ๊ะสาวน้อยหนูชื่ออะไรเอ่ยอ๋อหนูชื่อน้องตันหยงค่ะพี่โพนี่หนูอยากได้เป็นสีชมพูเข้มๆนะคะเอาแบบว่าติดแกลมไม่มากก็ได้แต่ว่าอยากได้น่ารักสุดๆเลยนะคะได้จ้ะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยช่วยเลือกให้หนูนะก่อนอื่นนะบูบี้โพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาเลือกชุดในนี้ดีกว่าเป็นแพ็คจากฟรีแฟรี่ดัสนะนี่กดเลยนี่โพนี่น้องบอกว่าอยากได้ชุดสีเข้มๆไม่ใช่หรอแต่ว่าชุดตรงนี้เนี่ยสีมันอ่อนนะโพนี่จะได้หรอได้สิจ้าบูบี้เดี๋ยวเราโพนี่เนี่ย match ชุดก่อนนะแล้วก็ต่อไปนะจ๊ะโพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาที่ร้านขายเสื้อผ้าน้องหมีน้องกระต่ายดีกว่านะในนี้นะจ๊ะบูบี้ก็จะมีรองเท้าเนี่ยคู่นี้หนึ่งคู่เลยเอาไปด้วยแล้วก็มีเป็นถุงเท้าแสนน่ารักนะเอาเป็นคู่ไหนดีคู่นี้แล้วกันแล้วก็เอาเป็นเสื้อคลุมเนี่ยสีเข้มๆแบบนี้เลยต่อไปนะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเลือกเป็นของจากแพ็คนี้ดีกว่าอีลีเกมเมอร์จ้า ในนี้นะบูบีโพนี่คิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นหูฟังอันนี้ไปหนึ่งชิ้นละกันแล้วก็สเปรย์ฉีดผมอันนี้ด้วยว้าวชุดนี้เนี่ยถูกใจหนูมากเลยค่ะพี่โพนี่โอ้โหหนูขอลองใส่เลยละกันนะคะชวบเลยอุ๊ยชุดนะคะเนี่ยอุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะแหวนแหววจังแล้วก็มีรองเท้าถุงเท้าด้วยอย่างนั้นเหรอคะนี่น้องตันหยงจ้าเดี๋ยวพี่โพนี่นะจะฉีดสเปรย์ให้หนูนะจ๊ะรอแป๊บหนึ่งชวบนี่เข้าสุดๆแล้วว้าวมีความน่ารักแล้วก็ติดแกลมสุดๆเลยค่ะพี่โพนี่หวานแหววสุดๆเลยอ่ะเหมาะกับเด็กที่น่ารักแบบหนูสุดๆตอนนี้เนี่ยถึงตาโรเซ่กับลิซ่าแล้วนะคะอยากได้ชุดแนวไหนเอ่ยเดี๋ยวโพนี่เนี่ยช่วยเลือกให้นะ ฉันอยากได้สีแดงอมชมพูหน่อยๆนะจ๊ะมีความบาร์บี้แล้วก็แบบแนว rockstar ด้วยนะส่วนของฉันเนี่ยอยากได้เป็นธีมแนวบาร์บี้หน่อยๆนะแล้วก็อยากได้เป็นแนวเสื้อผ้ายีนด้วยนะจ๊ะอ๋อได้เลยนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยเตรียมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเรียกนะคะโอเคจ้าเอาให้สวยๆนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเลือกใช้เสื้อผ้าจากในแพ็คนี้ดีกว่านะ เป็นแพ็คเติมเงินเลย Bubble Glam แล้วก็เป็น Walk in Closet ด้วย Pohnyz โบบิ๊บอยากช่วยเลือกอ่ะโบบิ๊บนะเห็นโลเซ่เนี่ยชอบใส่กางเกงขาสั้นตลอดเลยอ่ะโบบิ๊บคิดว่าเอ๊ะกางเกงตัวนี้เหมาะหรือเปล่านะ แล้วก็เป็นเสื้อตัวนี้ด้วยอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะ เอากระเป๋าให้โลเซ่ด้วยดีกว่าโอ้ดีเหมือนกันนะจ๊ะโบบิ๊บเอะแต่จะว่าไปนะ ยังขาดอะไรอยู่เลยอ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นรองเท้านะเชือบเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าจะยังขาดอะไรอยู่อีกนะ โบบิ๊บว่านะยังขาดหมวกอยู่เลยนะ แต่ว่านะ รองเท้าโบบิ๊บอยากให้มันเป็นแบบนี้อ่ะน่าจะเข้ากว่านะ Pohnyz โอเคก็ได้จ้ะโบบิ๊บงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาหมวกกันโบบิ๊บว่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาที่สนามบินชั้น2ดีกว่านะคะนี่เลยนี่เลยโบบิ๊บว่านะหมวกอันนี้น่าจะเข้านะ Pohnyz เป็นสีออกแบบว่ามีความยินๆหน่อยๆนะ สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเลยนะดูดีอยู่นะจ๊ะโบบีบงั้นเดี๋ยวโพนี่ว่านะเราเนี่ยเอาแว่นตาอันนี้ไปด้วยดีกว่านะ มีความติด glam สุดๆเลย ต่อไปนะจ๊ะโบบีบโพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองแกะแพ็คนี้ดูดีกว่า ในแพ็คนี้นะโพนี่จำได้ว่ามันมีเป็นแหวนอยู่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอหาแป๊บนี่ไงเจอแล้ว ว้าวสวยมากเลยอ่ะโพนี่โอ้โห ฉันชอบมากๆเลย มีหมวกด้วยอย่างนั้นเหรอ แล้วก็มีแว่นตาสีชาด้วยนะแถมยังมีเป็นกางเกงนะโอ้โห มีความวิบวับวิบวับสุดๆเลยอ่ะ รองเท้าด้วย โอ้โห ฉันชอบมากเลยอ่ะ แล้วก็มีกระเป๋ารูปโบด้วย วิ้งวิ้งเลยอ่ะ นี่โลเซ่โลเซ่ยังมีอีกนะเป็นแหวนเลยชเว ว้าว สวยสดงดงาม งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยขอถอดสร้อยคอออกแป๊บ โอ้โห เข้าสุดๆเลยชุดนี้ ต่อไปนะถึงคิวลิซ่าแล้วแหละ ลิซ่าบอกว่าอยากได้เป็นธีมบาร์บี้ แล้วก็มีความ rockstar ด้วยน่ะ จะได้เข้ากับลิซ่านะ โพนี่คิดว่า เอหรือว่าเราเนี่ยจะเอาเป็นชุดนี้ดีอ่ะ ดูดิ มันมีแบบว่าเป็นรูปดาวด้วยน่ะ rockstar เลย oh my god จริงด้วยนะเนี่ยเหมาะกับลิซ่าสุดๆเลย งั้นเอาชุดนี้เลยโพนี่ ส่วนรองเท้านะโพนี่คิดว่ารองเท้าอันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับชุดนี้นะ เพราะว่ามีความคาวบอยยังไงล่ะถัดมานะโพนี่โบบีว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาเสื้อผ้าจากในแพ็คนี้ดีกว่าชื่อว่า Road Trip เลย ไหนมาดูซิมีอะไรเนี่ยที่เข้ากับชุดลิซ่าบ้างนะโพนี่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเข้านะเป็นถุงมือเลย แล้วก็มีต่างหูด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวโพนี่นะจะเข้ามาในนี้ แล้วก็เลือกเป็นที่คาดผมแบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูด้วย ว้าวสวยจังเลยอ่ะฉันชอบแบบนี้นะ มีรูปดาวด้วยเหมาะกับฉันสุดๆเลย rockstar นะไหนดูซิวูรองเท้าด้วยอย่างนั้นเหรอว้าวฉันชอบมากๆเลยอ่ะโพนี่อุ้ยแต่ว่านะ โอ้ นี่มันต่างหูนี่นะน่าจะเหมาะกับฉันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวฉันขอลองใส่แป๊บ โอเคเรียบร้อยแล้ว ว้าวลิซ่าเนี่ยแต่งลุคนี้นะ ดูเข้าสุดๆเลย ติด glam มากๆ
รอฟี ครองฟรีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอะไรกันเนี่ยนี่ pohnyz ยังไม่หมั่นเรียกฉันอีกอย่างนั้นเหรอนี่มันนานแล้วนะฉันเนี่ยเริ่มสงุดหงิดแล้ว
เอ๊ะเอากระเป๋าใบไหนให้โกโกวาดีนะ เอาใบนี้ดีไหมเนี่ย
นี่ pohnyz ฉันรอนานแล้วนะทำไมถึงยังไม่เสร็จอีกนะคะไม่ยอมมาเรียกฉันสักทีนึงแต่ฉันนอนน้ำลายไหลไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อขอโทษนะคะคุณโกโกวาพอดีว่ากำลังจัดชุดเซตให้อยู่นะคะนี่น่าจะเข้านะคะ
เอ้ยยังไม่เสร็จอีกอย่างนั้นเหรอฮะ pohnyz งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยเลือกให้ดีไหมล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะโกโกวางั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะรองเท้าคู่นี้น่าจะเหมาะนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะเอาแบบนี้ละกัน
นี่อย่าให้ฉันต้องหงุดหงิดนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
Pohnyz บุ๊บบิ๊บว่านะเรารีบดีกว่าเดี๋ยวโกโกวาเนี่ยก็หงุดหงิดแล้วก็โกรธเราอีกอ่ะโอเคจ้ะบุ๊บบิ๊บรีบไปหาของกันเราจะมากันที่ร้านอาหารหรูหราที่นี่กันเลยโพนี่ว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอากิฟต์ความลับคุณป้าคนนี้ไปดีกว่านะเป็นรูปดอกไม้เลยแล้วก็นะเดี๋ยวให้คุณป้าเนี่ยออกมาก่อนนะออกมาจากเก้าอี้เลยแล้วก็ถอดสร้อยคอด้วยหนึ่งนะแล้วก็ยังไม่พอเลยเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นต่างหูคุณป้าไปด้วยนี่ได้แล้วต่อไปนะบุ๊บบิ๊บเดี๋ยว Pohnyz เนี่ยจะมาที่ร้านขายเครื่องสำอางเลยที่นี่นะจ๊ะ Pohnyz คิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นคอนแทคเลนส์อันนี้ไปดีกว่านะโกโกวาเนี่ยน่าจะชอบนะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเรียกโกโกวาดีกว่านะโอ้โหมานอนอะไรตรงนี้เนี่ยนี่โกโกวาตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
อะไรเนี่ยมาปลุกฉันอะไรเวลานี้ฮะ
อ๋อคุณโกโกวาคะพอดีว่าออกแบบชุดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเชิญไปลองได้เลยค่ะ
อ๋อดีมากจ้ะ Pohnyz ขอบใจนะจ๊ะ โอ้ my god นี่มันอะไรกันเนี่ยฉันใส่ชุดนี้จริงๆเหรอโอ้โหดูแล้วเนี่ยสวยสดงดงามยิ่งกว่าเมื่อวานอีกนะไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงนะเฮ้ยมีรองเท้าด้วยอย่างนั้นเหรอแล้วก็สร้อยคอด้วยว้าวสุดยอดเลยแต่ว่านะฉันว่าฉันต้องถอดถุงเท้าก่อนเพราะว่ามันไม่เข้าน่ะ
เอ๊ะโบบี้จ๋าโพนี่ว่าชุดนี้เนี่ยก็สวยมากแล้วนะแต่ว่าโกโกวาใส่เนี่ยยังขาดอะไรอยู่อีกนะโบบี้รู้แล้วโบบี้รู้แล้วเดี๋ยวโบบี้เนี่ยขอไปหาของมาก่อนนะโอเคจ้ะโบบี้เร็วๆนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะโพนี่เอาไปเก็บไว้ไหนอ่ะเฮ้ยเจอแล้วอยู่นี่นี่เองนี่เดี๋ยวโบบี้นะช่วยเองนะอาลาดไปเลยนี่ละเลงละเลงไปเลยเฮ้ยอะไรอ่ะโบบี้ทำไมโกโกวาถึงได้ขาวผ่องเป็นยองใยแบบนี้อ่ะ ไม่มีอะไรหรอกนะโบบี้เนี่ยก็แค่ทาครีมธรรมดาเอง
ว้าวขอบใจมากนะจ๊ะบูบีที่ช่วยฉันเนี่ยสวยสดงดงามแบบนี้นะ
นี่ไม่ต้องขอบใจหรอกนะพอดีว่ามันจะหมดหลอดแล้วนะจ่ายเงินมาด้วยเอาล่ะตอนนี้นะโพนี่ว่าถึงเวลาแล้วเดี๋ยวทาลิปสติกให้โกโกวาหน่อยนี่ชะแวบแล้วก็นะเดี๋ยวเราเนี่ยมาฉีดน้ำหอมน้ำหอมด้วยพรมๆเลยให้โกโกวาเนี่ยหอมฉุยไปเลยยังไงล่ะนี่โพนี่จะต้องเอาอายแชโดว์ไปทาให้โกโกวาด้วยนะโกโกวาทาเองเลย
ขอบใจนะจ๊ะชเว บ
โอ้ my god สวยแล้วนะ แต่ว่านะ เหมือนว่าโพนี่เนี่ยลืมเอาต่างหูให้โกโกวาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยอยู่นี่นี่เองนะ เดี๋ยวเราเนี่ยเอาต่างหูอันนี้ไปให้โกโกวาใส่ก่อนดีกว่าชแวบมาแล้วค่ะโกโกวาใส่ก่อนนะชึบเฮ้ยอะไรเดียทำไมถึงสวยขึ้นขนาดนี้นะ แต่ว่านะยังสวยได้อีกยังสวยได้อีก เดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยช่วยเองนะนี่ เดี๋ยวเราเนี่ยเปิดลิ้นชักก่อนนะโพนี่ลมหน่อย โอเคจ้ะบุ๊บบิ๊บนี่ไงนี่ไง เราเอาอันนี้มาแล้วอ่ะนะ กดออกมาเลยชเวฟแล้วก็ใส่เลยชึบ oh my god บุ๊บบิ๊บโกโกวาใส่คอนแทคเลนส์แล้วเนี่ยหุยสวยขึ้นเป็นยองใยเลยย่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีตาให้แป๊บนะ เดี๋ยวเข้าไปในแคตตาล็อกแป๊บ มามาบุ๊บบิ๊บโพนี่นะจะเปลี่ยนสีตาให้โกโกวาเลยเป็นสีนี้ โอ้โห สวยจังอ่ะ
ขอบใจนะจ๊ะที่ทำให้ฉันสวยแบบนี้นะแล้วก็นะอย่าลืมโหวตคะแนนให้ฉันด้วยแหละว่าชอบฉันนะคอมเมนต์มาได้เลย
สวยเกินไปแล้วรับไม่ได้ เอาล่ะทุกคนจ้าชอบลุคสาวติด glam ของน้องคนไหนเนี่ย ลองคอมเมนต์บอกพี่โพนี่กันหน่อยนะ คนแรกเริ่มต้นที่น้องโฟโมจ้ะมาในทีมติด glam แบบว่าแสนหวานนะจ๊ะ แล้วก็เป็นยูนิคอร์นด้วย แล้วก็คนถัดมาเลย ติด glam แบบเป็นดาวเจ้าหญิงนะคะทุกคน คนนี้เนี่ยชื่อว่าน้องเบลล่าจ้ะ แล้วก็คนถัดมานะ ชื่อว่าน้องยูริ มีความแบบว่าลุคคุณหนูหน่อยๆนะคะทุกคน ติด glam แสนสวยเลย แล้วก็คนถัดไป คนนี้เนี่ยชื่อว่าน้องมิวสิกนะ โอ้โหกำลังเล่นเกมอยู่เลยนะ แล้วก็คนถัดมาเลย คนนี้เนี่ยชื่อว่าน้องตันหยงนะจ๊ะ คนถัดมา ว้าวโรเซ่แล้วก็ริซ่าเลยนะ ส่วนคนถัดมาโอ้โหกำลังหัวเราะอยู่เลยอ่ะ คนนี้นะจ๊ะ ชื่อว่าน้องมินนี่ แล้วก็คนถัดไปเลย โอ้โห คนสุดท้ายนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ ชื่อน้องโกโกวาจ้า
ถ้าเกิดว่าชอบลุคที่ฉันแต่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็กดคอมเมนต์บอกฉันหน่อยนะ
เอาละจ้ะทุกคนคลิปนี้นะ พี่โพนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า